คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ทุกๆคน เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู ครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะ วันนี้ค่ะต้อมมีแนวทางหุ้นนะคะ รอบโลกค่ะ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ เพื่อนๆถามกันเข้ามาหลายคนนะคะว่าต้อมมีแนวทางหุ้นดาวโจนส์ไหมต้อมรวมเลขหุ้นไว้ทั้งหมดเลยนะคะ ไว้ในคลิปนี้เลยต้อมจะมีออกมาแบ่งออกมาเป็นตารางหุ้นเลยนะคะ เพื่อนๆจะมีเลขนะคะก็คือ เลขเดี๋ยวสักครู่นะคะ จะมีเลขห้าค่ะ เลขเก้านะคะ เลขสามค่ะ เลขสี่นะคะ เลขเจ็ดค่ะ เลขสอง เลขหก ตัวสุดท้ายก็คือเลขศูนย์นะคะ เพื่อนๆต้องจะจับมาเลยนะคะ เลขชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นคือเลขเจ็ดค่ะ ชุดเด่นคือเลขเจ็ด คือชุดที่อยู่ตรงกลางเลยนะคะ ตัวนี้เลขที่อยู่ตรงกลาง ชุดเด่นก็คือเลขเจ็ด ก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดเก้าค่ะเพื่อนๆ ชุดเลขรอง เลขรองนะคะ จะเป็นเลขห้าค่ะเพื่อนๆ ก็จะเป็นนะคะ ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าเก้าค่ะเพื่อนๆ ชุดเลขกันนะคะ กันไว้เผื่อเลขเด่นกับเลขรองหลุดนะคะ ชุดเลขกันจะเป็นเลขหกนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นหกสอง หกสาม แล้วก็หกเก้านะคะ แล้วก็มีเลขที่ต้องชอบส่วนตัวค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเลขที่ต้องชอบส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีแนวทางในการเลือกซื้อ ก็ถ้าชอบตัวเดียวกับต้อมก็สามารถจับเลขตัวนี้ไปซื้อได้เลยนะคะ ต้อมชอบ สี่เจ็ด ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ ต้อมชอบตรงนี้เป็นเลขเด่นนะคะ ต้อมชอบ สี่เจ็ด แล้วก็ เจ็ดเก้า นะคะ แล้วต้องมีเลขนะคะ ชุดสามตัวให้เพื่อนๆด้วยค่ะ เลขชุด สามตัวนะคะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆไปหาซื้อเลขได้นะคะ ต้อมมี เจ็ด สอง สาม เจ็ด สี่ สาม เจ็ด ห้า สาม ตัวสุดท้ายก็คือ เจ็ด เก้า สาม นะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมไปกลับนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ ซื้อเป็นเลขวิ่งกับเลขรูดได้นะคะ สามารถนำต้อมเน้นนะคะว่ารูดห้าค่ะเพื่อนๆ รูดห้านะคะ แต่ถ้าเพื่อนคนไหน ยังไม่ชอบเลขที่ต้อมให้ก็สามารถนำเลขในตารางไปจับคู่กันเองได้นะคะเพื่อนๆ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ